วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เว็บของ LuckyNiki นะฮะ ก็มาอยู่กับผมแฟต Luck Gaming นะทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็มาได้ทุน 8,000 บาทนะฮะ อันนี้คือยอดเก่าที่ผมแตกไป 700,000 นะดูวายดิ โอ้โหวายแบบว่าแทบจะทุกช่องนะขาดไปแค่ 4 ช่องเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าถอนเงินออกไปเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้คือมาทุนน้อยบ้างนะ 8,000 นะทุกคนนะฮะ โอเค รายจ่ายก็คือตัวนี้เราแพงสุดเราลงมาตามลำดับเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Y นะมันในช่อง 2 3 4 เท่านั้นหรือว่า 3 แถวกลางนั่นเองนะฮะ คูณอ่ะตัวคูณที่มันมากับ Y เนี่ยจะมีคูณ 2 คูณ 3 แล้วก็คูณ5เนาะแล้วแต่ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะทุกคนนะฮะอยู่ที่เราสุ่มได้เนาะอ่ะตัวนี้เป็น scatter นะมันใน 1 3 5 นะช่อง 1 ช่อง 3 แล้วก็ช่อง 5 นะ8 spin นะ3ตัวนะฮะแล้วก็ใน free game เนี่ยจะเป็น sticky Y หรือว่าสุ่มตัวคูณนั่นเองนะฮะแล้วเป็น Y แบบบล็อกเลยเนาะตัวนี้เป็น scatter ใน free game นะถ้าเกิดเข้ามา 2 ตัวเนี่ยบวก4 spin เนาะ3ตัวบวก8 4ตัว 12 5ตัวบวก20 free game นะฮะแล้วจ่ายในเกมหลัก 40 เนาะโอเค 40 รายจ่ายก็ถือว่าเยอะมากนะฮะมาวันนี้เดี๋ยวผมขอวัดไปเลยไหม 8,000 ยังไง ไม่น่า รอดถ้าวัดไปนะฮะเอา600ก่อน ค่อยๆเล่นนะทุกคนนะ มา ไม่มา อุ้ย โอเค อ่ะดาวมาหนึ่งฮะ เอาเพิ่มสปินเอาแล้ว อ๋อน้ำมูกก็ไหลเหมือนจะได้เงินหรือเปล่านะน้ำมูกไหลนะ ไปฮะ ไปสิ สวย อุ้ยโหวายอย่างนี้คือเด็ดเลยเด็ดเลยวายอย่างเงี้ย big win แล้วเนี่ยแต่ว่ามันโอ้โหเสียดายมากทำไมมันผมน่าจะซื้อวัดไปที่ 8,000 เลยว่ะทุกคน <laughs> ซื้อแค่600นะตรงนี้นะรู้สึกเสียดายมากนะ โอ้โห big win อีกแล้วไปรัวๆทุกคนวายมาอย่างเงี้ยเป็นวายที่แบบว่าดีตำแหน่งที่ดีที่สุดละ เนี่ย ถือเป็นตำแหน่งที่แบบว่า big win ง่ายสุดละ ไปฮะทุกคนนะซูเปอร์จบไปฮะซื้อไป600ได้มา900อ่ะกำไรแล้วนะใช่ไหม เพิ่มเป็น 1,200 แล้วรอบนี้ ไป 1,200 เฮ้ย วายมาก่อนนะถือว่าเป็นการดีนะทุกคนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดดาวมาด้วยเนี่ยก็เจ๋วเหมือนกัน ไม่มาเดี๋ยวประเด็นแต่ว่ามีคูณ3ด้านหน้าละโอกาสติด big win มากนะทุกคนถ้าเกิดแถว3กับแถว4มันมาด้วยนะ อ้าวมันมาจะมาตัวเดียวจริงเหรอได้ตัวแพงฮะ ถ้าเกิดว่าเยอะคนที่กดหยุดครั้งหนึ่งนะมันเป็น trick นะทุกคนนะ <laughs> ส่วนตัวนะก็เรียกว่าเทคนิคส่วนตัวนะ แล้วมาเพิ่มเลยเพิ่มปินหน่อย ไม่น่าได้เพิ่มอ่ะ <laughs> มาปะ เรียบร้อย น้ำมูกไหลเว้ย เอาเพิ่มมาอีก4สปินโอเค ถ้าว่าปั๊บเนี่ยกดหยุดเลยกดหยุดเดี๋ยวมาจัดนะฮะ โอ้โหดูวายเรียงกันจะเป็นทอดแล้วเป็นแถวแล้วเนี่ย ขอแถว2แถว3หน่อยวายเฮ้ยมาแถวเดียวไม่ใช่นะ เอ้ยไม่ใช่แถว2แถว3แถว3แถว4อ่ะโหมันเต็มช่องแล้วเนี่ย <laughs> เต็มช่องแล้วเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อย 1,200อีกทีหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้มันยังไม่ชัดว่ะ แต่ว่าวายแบบมันก็มาบ่อยอยู่นะแต่สปินก็เยอะนะเมื่อกี้แต่วายแบบ <laughs> วายมันกากเกินไปมันควรที่จะมาแถว3มาแถว4บ้างนะฮะ เอาเปิดแรกก็เพิ่ม4สปินเลย ไป เอาวายคูณ3มาแล้วฮะ หยุดไปทีนึงโอเควายมาต่อแล้วตรงนี้มีเป็นดาวนะทุกคนนะน่าจะมาสัก2ตัวนะ เอาเฮ้ยวายสวยแล้วเนี่ยวายสวยแล้วเนี่ย ตัวแพ้เข้า big win แล้วมั้งเนี่ยเรียบร้อยฮะ big win super เลยฮะซื้อมา 1,200 ได้ไป700แล้วอะตาม400 บาทกดหยุดทีนึงนี่อ่ะ big win รัวๆเลยฮะทุกคนเปิดนี้ 1,200 นะทุกคนนะผมว่าแตกกำไรแน่นอนอ่ะตรงเนี้ยดูวายดิถ้าแถว4มาอีกหน่อยนะ big win อีกแล้วไปรัวๆเลยอ่ะโอ้โหโคตรสุดไหนอีกรอบหนึ่งฮะ180อีก4 spin อ่ะ 1,200 ได้กำไรละ50 บาท3 spin สุดท้าย big win อีกแล้วมั้งเนี่ยเอ้ย big win จริงด้วย วายแค่3ตัวนะแต่ว่า big win โคตรถี่อ่ะ mega ไปอีก395นะต่อเลยอีก2 spin สุดท้ายยังไง1 spin สุดท้ายมา โอเคฮะจบกันไปแล้ว 1,700 ป่ะกำไรหน่อยนึง ยังเข้าทุนที่ 8,000 นะขอซื้อ 1,200 ไปอีกรอบนึงแล้วกัน อ่ะไม่มีอะไร โอเค270 บาทนะฮะ ดาวมาหนึ่ง เอ้ยดาวมาเห็นไหมสเต็ปกดจุดมันต้องอย่างนี้มีทั้งวายมีทั้งดาวด้วยโอ้โหเจ๋วอ่ะต่อนะฮะ เอ้ยเบ้าเยอะเกินอ่ะกดหยุดมาฮะเข้าดาว เอ้ยเข้าวาย อ่ะเบ้าอีกละอ่ะไม่เบ้าไม่เบ้า หยุดอ๋อ หยุด หยุดได้ละมันไม่น่าแตกแล้วทุกคนผมกดไปเลย เอามาเดี๋ยวรอบนี้ผมใส่เต็มเลยดีกว่า ใส่หมดแม็กอะมีเท่าไหร่ 7,000 ถึงปะ 7,500 ไม่พอ 7,000 ไม่พอโอ้โหขาดหน่อยนึงเองอ่ะเดี๋ยวเราหมุนสักหน่อยขาด50 บาทเองไหนก็ขึ้นมา 7,000 แล้วนะ 7,000 ไม่ได้ก็ 6,000 แล้วกันนะแต่ว่าน่าจะได้นะ 7,000 เอ้าเข้าฟรีเกม bet 100เอาละทุกคนนะครับทุน 8,000 บาทกูไม่ต้องซื้อสปินแล้วทุกคนนะฮะหมุนเข้าเองด้วยนะทุกคนนะตรงนี้โอ้โหช่วงเวลาเกือบ4 ทุ่มนะฮะมาเราใส่เลยดีกว่านะฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ หมุนเข้าเองเฉย bet 100ว่ะต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วป่ะวายเฮ้ยไม่มีอะไรมาเลยหยุดหน่อยโอ้โหหยุดก็ไม่มาเฮ้ยกูหมุน เพื่ออะไรเนี่ย มึงเข้ามาทำไมโห โอ้ ได้1,000สวย ถามมึงหน่อย มึงเกิดมาเพื่ออะไร ฮะฟรีเกมเป็น100อาจจะซื้อ 7,000 แล้วกัน ตามทุนอยู่ 1,000 บาทนะเพราะเราเข้ามา 8,000 นะเปิดนี้ผมว่าต้องแตกแล้วแหละนะ ถ้าไม่แตกนี่ก็เกินไปนะฮะ ดวงซวยเกินไป มา โอเคคูณ2เข้ามาก่อนนะฮะ ดาวต้องมานะอ่ะคูณ2สวยดาวไม่มาก็ได้แต่ขอวายมาทุกเปิดอะแค่นั้นแหละ นี่เบ้าเลย <laughs> วายไม่มาฮะต่อเลยฮะ ดาวไม่มาว่ะ700เองเฮ้ยดีๆ อีก4สปินนะฮะโอ้วายซ้ำที่เดิมหน้ามึงดิกูตบทีนึงได้ไหมเนี่ย ต้องอย่างนี้ดาวมาเพิ่มได้ไหมกดจุดมันมาจริงว่ะทุกคนนะเพิ่มดาวไม่พอเพิ่มอีกวายตัวหนึ่งนะฮะตรงนี้อ่ะไปฮะบวกอีก4สปินตรงนี้มีโอกาสแตกสูงนะทุกคนฮะเปิดนี้ 7,000 บาทนะฮะมา6สปินยังเหลือโอ้ยดาวมาอีกแล้วไอ้วายมาอีกแล้วโอเคขอแถว4นิดนึงได้ป่ะตรงเนี้ยเอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยโอ้โห โอเค big win ฮะ มา big win รอบแรกชนะมาเป็นรางวัล nice นะ 1,700 ไปก่อนนะซื้อมา 7,000 ตามอยู่ประมาณ 4ไม่ถึง10โอ้ยโอ้โหดาวโอ้โหเกินเฮ้ยเอาแล้วซุปเปอร์และวายมาขนาดนี้ไม่ต้องห่วงนะทุกคนนะกำไรแน่นอนนะรับประกันเลยถ้าก็ไม่กำไรเนี่ยผม กูลบช่องเลยแล้วกัน <laughs> เห็นไหมกำไรแล้วเนี่ยมา โอ้โหเรียบร้อย big win อีกแล้วนะทุกคน sensational แล้วมันเนี่ยตัวแพงนั่นเนี่ยโอ้โหซุปเปอร์อีกรอบหนึ่งนะฮะซุปเปอร์มาเท่าไหร่ฮะ3,000 บาทโอเคขึ้นไป10,000แล้วกำไร2,600แล้วฮะต่อฮะ2 spin สุดท้ายแล้วหุ้ยเข้ามาตัวแพงกว่าเดิมอีกทีนี้ sensational แน่นอนนี่ไงเซนเซแล้วฮะ big win ที่เยอะที่สุดในเกมนั่นเองนะฮะ4,000โอ้โห 15,000กำไร 7,000 บาทแล้วโอ้โหเดือดว่ะแล้วโอ้โหตรงนี้ปิดท้ายยังสวยงามนะทุกคนนะฮะก็เป็นซุปเปอร์ป่ะ mega win นะทุกคนนะฮะกดไปเลยอีก 3,000 บาทนะฮะเข้ามา 8,000 นะทุกคนนะแต่ตอนนี้ผมแตกไป 18,000อ่ะ ก็กำไร10,000อ่ะเน้นๆนะทุกคนนะฮะคูณ2เนี่ยโอ้โหระยับเลยยวงแบบโคตรเยอะนะทุกคนนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถือว่าเด็ดพอสมควรนะกำไร 10,000 บาทถ้วนนะฮะเอาก็ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะฮะไปละเด้อ